东园一点红，
ใครอยากวัดก็วัดไปนะครับผมนะ
五条。
วัดได้ก็ถือว่าดีนะครับผมนะ ไม่ได้ก็โอ้โห แต่ตอนนี้ ปังปิโรเย่ครับผมนะ super mega 2400
私の名前はチームです。
เอาละครับผมก็ต้องขอยกมือกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่หน้าตาดีด้วยนะครับผมนะ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่องแอดกี้นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าเกมมาจองเว2นั่นเองนะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับมาครับผมนะตอนนี้ก็ทุนมาที่200นะครับผมนะสำหรับเกมกินเลนของเราในวันนี้นะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูก็ดูเพื่อความสนุกสนานดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบนะ
可以看到你的牌了哦，快点吧，我的花都谢了。
ขอเริ่มต้นที่เบส3นะครับผมนะพร้อมกับหมุนออโต้30ทีไปก่อนนะครับผมนะ เราก็มาดูมันลุ้นด้วยกันว่าในเกมนี้จะปังหรือจะเจ๊งนะครับผมนะ จะปังหรือจะพังยังไงครับผมนะก็ไปลุ้นไปรับชมด้วยกันนะครับผม
东园一点红，
ก็ไม่รู้นะครับผมนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมในเกมนี้
五条，
แต่วันนี้ผมก็หมดไปเยอะพอสมควรนะครับผมนะแต่ก็มีได้กลับมาแล้วก็หมดไปแล้วก็ได้กลับมาแล้วก็หมดไปนะครับผม
二条，
ก็เลยไปไปมาๆครับผมนะ
全中。
แต่ช็อตนี้ครึ่งแพงว่ามา4ตัวยังไงโอ้โห4ตัวนะครับผมนะไม่ใช่4ตัว <laughs> พูดเหนือก็มาครับผมนะ โอ้โหก้อนแรก super mega 284นะครับผม ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย ไหลกันปุยนะครับผมนะลุยกันไป
东园一点红，
อย่าไปหย่องครับผม แต่ยังไงก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับผมนะอย่าไปใจร้อนใส่
二条，
bet หนักๆนะครับผมนะ ก็คือ ถ้า แบบ งบเราไม่หนาพอคือผมไม่แนะนำนะครับผมนะแบบสำหรับใครที่เข้ามาแล้วใส่ bet หนักทีเดียวอ่ะตอนแรกมันอาจจะดีอยู่หรอกนะแต่พอนานๆไปมันก็จะแบบ
东园一点红，
รสชาติเริ่มมาและความเค็มอ่ะ นะครับผม
二条，
ก็เลยแนะนำให้เป็น bet ต่ำๆก่อนเลยดีกว่านะครับผมนะแต่ถ้าใครอยากแบบ เข้ามาแล้ว bet หนักๆถ้ามั่นใจว่าจะได้นะ อันนี้คือมันต้องวัดดวงนะครับผมนะวัดดวงจริงๆนะครับผมนะถ้ามั่นใจว่า
二条，全中。
จะได้ <laughs> ใส่ bet หนักๆทีเดียวได้ตอนแรกแล้วก็เราก็ลด bet อะไรอย่างนี้แล้วก็เล่นปกติ
二条，
เป็นไงล่ะ ผมเคยทำอยู่หรอกนะครับผมนะแต่เชื่อเหอะ
东园一点红，
คือโชคมันไม่เข้าข้างเราเสมอไปนะครับผมนะ ตอนแรกก็เหมือนดูเหมือนมันจะได้ดีนะครับผมนะพอเราใส่ bet ต่ำๆแต่พอเราใส่ bet หนักๆปุ๊บโอ้โห เงียบ คือแบบสงสารไตเลยอะ เค็มแบบเค็มจัดเลยโคตรเกลือ เดี๋ยวผมขยับไปที่ bet ที่20นะครับผมนะพูดมาแล้วก็ของขึ้น <laughs> พูดมาแล้วก็ใจปั๊มเลยนะครับผม
一点红，
แต่อะไรรู้ไหมคืออุ๊ยโอ้โหดอกนี้รับไปสองเอ้ย1,800ครับผมโอ้โหพูดยังไม่จบเลยครับผม super mega 2,162ครับผมโอ้โหหวานเจี๊ยบ ไอ้เมื่อกี้ผมกำลังจะพูดว่าแต่เพราะว่าเมื่อกี้ผมได้มา คือพอสมควรอ่ะผมถึงแบบนี่ แบบกล้าขึ้น bet 20นะครับผมแต่เมื่อกี้คือเท่าไหร่วะ500หรอ ผม ไม่เหลือได้ขึ้นมา500-600แล้วผมก็ใส่เข้าไปเลย bet 20คืออันนี้ก็แล้วแต่ ใจใครใจมันนะครับผมนะ
东园一点红，
ใครอยากวัดก็วัดไปนะครับผมนะ วัดได้ก็ถือว่าดีนะครับผมนะไม่ได้ก็โอ้โห จะซอสไหม ปังปิโรเย่ครับผมนะ super mega 2459โอ้โห อย่าห้าวให้มันมากนักนะ <laughs> มาดีๆแบบนี้สุดท้ายมาดูดตูกลับไปหมดนี่ไม่เอานะ โอ้โหนี่ก็เป็นหวัด <coughs> เป็นหวัดนะครับผม แล้วก็คันคอด้วย ไม่ใช่ว่าเป็นหวัดนะครับผมนะอย่างผมว่า <laughs> ผม เหมือนแบบ เป็นไซนัสหรือเปล่านี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมนะผมว่าจะไปตรวจอยู่ นะครับผมนะมันแบบ โอ้ย เหมือนจะเป็นหวัดก็ไม่เป็นนะ แต่มันก็มีแบบตันจมูกอย่างนี้แหละ ตันจมูกแต่ไม่มีน้ำมูกนะครับผมนะ ตอนนี้ไหลยาวเลยครับผมมันยังไง ธงสองลองจากธงสองมาก็เป็นว่านะครับผมนะว่าโผล่มาหนึ่งตัวแล้วคอมโบกับโอ้โหกินเขียแล้วก็ธง5ไปนะครับผมแล้วยังไหลต่ออีกตอนนี้เบสคูณ5แล้วครับผมนะเบส20คูณ5แล้วนะครับผมนะยังไงไหลต่อไปอีก โอ้โห ไหลกันไปยาวๆเลยครับผมนะโอ้โหรางวัลเมกา834อาฮีฮี834นี่ใครว่าน้อยผมถามนะผมว่าเยอะนะนี่แล้วดอกนี้240เอาดิแล้วไหลต่ออีก60อีก150ยังไงวางอีกสองโอ้โหไม่ได้ไหลไม่สุด ก็เอาเรื่องอยู่นะครับผมก้อนโต462โอ้โห แต่ยังไงก็มัน ตอนนี้กำไรผมก็เยอะแล้วนะครับผมนะแต่ถ้ารวมๆที่ผมเล่นมาทั้งวันมันก็ กำไรประมาณ 2,000 <laughs> นะครับผมนะ ประมาณ 2,000 นะครับผมนะประมาณ 2,000 กว่าเองนะครับผมนะ แต่นั่นคือแบบ ที่เสียไปนะครับผมนะอุ้ย มา 7,000 แล้วครับผมนะโอ้โห ตอนนี้ผมก็ รวมผมก็ได้ประมาณ 3,000 แล้วนะครับผม โอ้โห ไหลดีจริงนะครับผมนะมาจองวันนี้ super mega 838สำหรับใครที่สนใจก็ดูที่ใต้คอมเมนต์นะครับผมนะ คือ เอาเป็นว่าผมพอแค่นี้ดีกว่านะครับผมนะผมว่ามัน <laughs> ได้แล้วแหละ ไม่หวังไม่โลภมากแล้วเดี๋ยวโดนดูดกลับนี้ไม่เอาแล้วครับผมนะเอาเป็นว่าเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมนะสำหรับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะแล้วก็สำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมดูที่ใต้คอมเมนต์นะครับผมนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม goodbye see you again ครับผมนะบ๊ายบายจุ๊กรู
大家小心，
เอาเรื่องจัด
我进牌了。
อะไร